มือสอง jk ขอนำเสนอรถบ้านแท้ราคาหลักหมื่นให้ชมนะคะ 79,000 บาทค่ะ Honda City ZX ปี 06 เครื่อง 1.5 Vtec เกียร์ออโต้นะคะ มีเล่มครบค่ะ ภาษี 69 เครื่องเกียร์ดี สีสันดูสวย ภายในดูสะอาด ช่วงล่างยังใช้งานได้ดี แอร์เย็น เพลงมีฟัง เดิมๆ บางๆ ไม่เคยติดแก๊ส ราคา 79,000 บาท สามารถต่อรองค่าน้ำมันกันได้นะคะ สนใจรถยนต์คันนี้ดูรถได้ที่หลังศูนย์ราชการขอนแก่นค่ะ ติดต่อโทรนัดหมายล่วงหน้า ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ แต่แนะนำให้เดินทางไปดูรถด้วยตนเองก่อนค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีเห็นตัวจริง ดีกว่าเห็นรูปนะคะ แอดเองก็ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ